ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของอีวานวันนี้อีวานไม่ได้มานะครับ
อับไปไหนอะ
เนื่องจากมีงานใหญ่ของต่างประเทศที่เป็นงานสมรส ของราชวงศ์ ในต่างประเทศแล้วได้เราดูแลพวก costume ทั้งหมดเลย
เออไม่ได้ลูกเขาแซ่บ
บินกลับไปเมื่อวาน แต่งวันเดียวกันเลยวันนี้วันนี้เยอะนะครับ
มันดี
มีเปิดเปิดเสร็จยัง เปิดตึกเสร็จยัง ยังไม่เสร็จเหรอ
เริ่ม
เหรอ
เขาจะเขาจะพร้อมพี่อ่ะ
เอาจริงเหรอ
เขาจะพร้อมพี่
โหดอ่ะ ไปนู่นกันหมดเลยใช่ไหม ไม่เป็นไร โอเคจำไว้
เขาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจฮะ
เอาเลยนะ
โซบีโซบีไม่มา
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
อ่ะใครอีก
โซเบียมาริน
โนบีโนบีโนบีบอกว่าไปก่อนได้เลยนะ
โอเค
เอาเหรอโอเค
ไปก่อนได้เลย
โอเค
พี่ณวัฒน์ค่ะวัน
ครับ
รอบตัดสินแล้วค่ะ
ไป
ครับ
แล้ว
ใช่ตอนนี้ทุกคนคือแบบลุ้นระทึกรอแล้วพี่ณวัฒน์
ฮะก็
ตอนนี้เห็นคนมงจ่อหัวแล้วใช่ไหม
เอ่อตอนนี้ผลเนี่ยตั้งก่อนที่ออกมาให้สัมภาษณ์คือ ยี่สิบ เสร็จแล้ว
อ่า
สิบ คนเสร็จแล้ว
อืม
สามคนมีเอ่อห้าคนมีสามคนแล้ว ยังขาดอีกสองคนนะครับยังไม่เคลียร์ตอนนี้ได้แค่นี้ แล้วก็ตำแหน่งพิเศษต่างๆ ทุกตำแหน่งเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ การแปรปรวนนิดหน่อยสำหรับ top five แต่ว่า fix แล้วฮะ top ยี่สิบ top สิบ ไม่แก้แล้วครับ
แล้วอีกสองคนที่เหลือ
อีกสองคนที่เหลือก็จะมาจาก top สิบ นี่แหละ แต่ตอนนี้เราเอามาสามแล้วเหลือเจ็ด
อ่า
ต้องเอาสองในเจ็ดเดี๋ยวดูการ speed แล้วก็ดู perform ในช่วงจังหวะต่างๆ
อ่า
ว่า อ่า มีใครที่จะแบบเบียดขึ้นมา
อ่า
เพราะว่าคนที่จะเบียดขึ้นมายังยังไม่ขาด ยังแบบรักพี่เสียดายน้องอยู่ครับ
แสดงว่ายังมีโอกาสกันอยู่
ยังยังยังมีโอกาสกันอยู่ครับ
สุดท้าย
อ่าถ้าเกิดใครทำดีก็ก็เข้าได้เลย เพราะว่ามีผลลัพธ์เท่ากันสำหรับเราก็คือคนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้ คนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้ เชิญตามสบายถ้าใครเก่งกว่าก็เข้ามาเลย
ถูกใจ
ง่าย
จะมีหักปากกาเซียนตา
ๆเอาปากกาเซียนเอ่อ เอาจริง ๆ นะครับผมไม่รู้ว่าเซียนชอบอะไรนะฮะ
อ่า
เอาเซียนบางคนก็ชอบอินเดีย
ค่ะ
เซียนบางคนก็ชอบเมียนมา
อ่า
เซียนบางคนก็ชอบฟิลิปปินส์
ค่ะ
เซียนบางคนก็ไม่รู้ชอบใครนะฮะ
แล้วเซียนนวัดล่ะ
เซียนเรา
ชอบประมาณไหนครับ
เอาจริง ๆ แล้ว แหมถ้าพูดไปก็เหมือนก็เหมือนก็เหมือนว่าเอ้ยมันเวอร์ไปป่ะ ปีเนี้ยตัดสินยาก
ค่ะ
เลือกผู้ชนะยาก เลือกคนเข้ารอบไม่ยากหรอก
อ่า
อย่างมากก็แค่ทำใจว่าอ้าวสวยจะตาย เดินก็ดีอะไรก็ดีทำไมตุ๊บอ่าโอเค มันจะเป็นต้องตุ๊บเพราะว่าพื้นที่มีแค่นี้
อ่า
อ่ะรอบสิบคนโอ้โหอยากให้คนนี้มาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากทำงานกับเขาแต่ก็ไม่ได้อยู่ดี
อ่า
เอาไม่เป็นไรเข้าใจได้ เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะดึงคนข้างบนลง
อืม
นะแต่ว่าพอถึง top ห้าก็หนักใจแต่ว่าคนมงเนี่ย มันลำบากมาก มงคนนี้ ก็ได้อะไรบางอย่าง เสียอะไรบางอย่าง
อ่าม
งคนนี้ก็ได้อะไรบางอย่าง เสียอะไรบางอย่าง มงคนนี้ก็ได้อะไรบางอย่าง และเสียอะไรบางอย่าง ซึ่ง วัด ปริมาณการเสียและการได้ค่อนข้างยากมาก
ต้องหาคนที่ดีที่สุดตอนนี้ก็เลยยากเลยใช่ไหมคะพี่ณวัฒน์
เอ่อคนสวยหาไม่ยากแต่คนดีที่สุดพร้อมที่สุดหายาก ครับผม
เพราะที่สุดคือต้องมีดีที่สุด
ด้วยครับแล้วผมก็ยังยืนยันว่าหลังบ้านต้องดีแล้วก็ต้องช่วยสร้างบรรยากาศของ เอ็ม จี ไอ ในท่ามกลางของการแข่งขันที่สูงเนี่ยได้ดีพอสมควร นะครับคือทุกคนมาตอนนี้อยากที่จะชนะหมด
ค่ะ
นะฮะทุกคนมาตอนนี้อยากชนะหมดทุกคนแล้วก็หลังบ้านตอนนี้ก็ลุกขึ้นตื่นละ
อ่า
ฉันอยากชนะด้วยมากันใหญ่เลยตอนนี้นะฮะพยายามส่งเมสเสจมาอ้อนนู่นอ้อนนี่แต่ว่าเราก็เข้าใจเพราะฉะนั้น
อ่า
เอาจริงๆแล้วคนที่จะชนะ อยู่ประมาณสักสองสามคนเนี่ย
ค่ะ
เราจะให้คำถาม และคำตอบเป็นตัวตั้งเลย
อืม
ถ้า ถ้าเขาพลาด เขาอึ้ง เขาตอบแล้วลงไม่ได้หรือเขาอยู่ๆเขาสตันไมค์ไปก็ถือว่าเป็นช่วงของคนที่เหลือ
ค่ะ อืม
อย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
ก็พิจารณาหน้างาน
อย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไรครับเราจะได้มีเหตุผลสำหรับไปทะเลาะกับคนครับ
อ่า พี่ณวัฒน์ตัวเต็ง
ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเขาจะบอกว่าทำไมของเขาไม่ได้อ่ะเต้าของเธอไม่ยอมพูดอะไรเลย
อ่า
ก็กลับบ้าน
จบไม่ลง
จบไม่ลงตอบไม่ตรงคำถามเสียเวลาแล้วก็ดูแบบพื้นๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเสียเปรียบครับ
อืม ค่ะ ตัวเต็งจะมีใครพลิกโผไหมคะ
ตัวเต็งมีใครพี่โผไหมต้องถามว่าคุณเต็งใครแต่ว่าหลายๆคนก็มีนะครับ
อืม
ในนี้ตัวเต็งไม่ถึง top สิบก็มีครับ
อืม
ตัวเต็งไม่ถึง top สิบก็มีมีจริงๆครับมีจริงๆผมว่าหลายคนก็เชียร์เขาอยู่แหละ
น่าจะช็อกไหมคะน่าจะมีคนช็อกเยอะไหมพี่ณวัฒน์
ฮะ ไม่เยอะหรอกครับทำใจได้มั้งฮะ
อ้า
ก็มันจำเป็นนะครับ มามืดเหรอครับผมว่าตอนนี้มาก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าจากมืดๆก็มาสว่างเห็น
สว่างสวยเลย
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มาสว่างวันสุดท้าย
ครับ
มันสว่างมาระหว่างทาง
อ่า
นะจะว่ามืดตื้อๆเลยก็ไม่มีนะครับไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าเราเก็บตัวกันนานมันจะดูการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ผมว่าหลายคนดู เอ็ม จี ไอ แล้วเดาถูก
ค่ะ
นะครับว่าใครควรจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นแคนดิเดตที่น่าจะไปถึงฝั่งครับ
อืม คนที่ต้องเพิ่มตัวเองตอนนี้คืออะไรคะพี่ณวัฒน์เพื่อให้ไปถึงมง
อะไรนะ
เผื่อเขาอาจจะแบบอ่าเนี่ยเขาได้
ก่อนที่จะก้าวขึ้นเวที
เอาวันเนี้ย
เคล็ดลับโค้งสุดท้ายเลยนาทีสุดท้ายเผื่อเอาไปแก้ไขตัวเอง
เอาจริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดยืนห้าแล้วเนี่ย ต้อง test สมองและความมั่นใจ
ครับ
ค่ะ
คือสมองจริงๆมัน test กันไม่ได้ด้วยคำถามเดียวหรอก
อ่า
แต่ว่าบุคลิกภาพแห่งความมั่นใจในการออกไปยืนเดี่ยว และจะต้อง มาตอบคำถามโดยที่ไม่รู้คำถามมาก่อน
อ่า
อาจจะรู้ขณะที่ประกาศผล top five แล้วมีการไกด์ต่อหน้า
ค่ะ
แต่จะไม่มีวันรู้มาก่อนเพราะว่าคำถามก็ยังทำไม่เสร็จครับตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จครับ
อ๋อ
ก็แปลว่าคำถามร้อนๆเลยใช่ไหม
เรื่องจริง ต้องร้อนสุดครับแล้วก็ต้องใหม่สุดแล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับคนทั่วๆไป
เห็น
นะก็ใบได้แค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตอบคำถามมันเป็นนาทีระทึกใจว่าใครคุมอยู่
ค่ะ
ใครเล่าเรื่องเป็น ในนาทีที่สั้นที่สุด เล่าเรื่องเป็นในสิ่งที่อยากตอบ
ค่ะ
บางคนเล่าไม่เป็นแล้วลงท้ายด้วยว่าน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้เงี้ยก็คือตกรอบ
อื
ก็คือฉันไปไม่ถูกละหาทางลงไม่ได้รักโลกรักเด็กไปก่อน
อ่า อ่า
อันนี้ตกรอบ อันนี้ตกรอบแน่นอน
เหตุผลที่คำถามต้องร้อนแบบนาทีสุดท้ายเพราะอะไรครับพี่ณวัฒน์
คิดไว้เยอะแล้วครับแต่ยังไม่ถูกใจครับ
อ๋อ
ให้ทีมงานช่วยกันคิดก็ยังไม่ค่อยถูกใจครับเพราะว่ามันต้องแสดงถึงวิสัยทัศน์และการรอบรู้จริงๆ
ค่ะ
เราจะมาถามคำถามปลายเปิด อ่าแต่ว่าปลายเปิดมันต้องมีสาระนิดนึงนะอย่างจะมาถามว่าโอเค เออคุณอยากถ้าคุณกลับไปเปลี่ยนแปลงชีวิตได้คุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเนี้ยมันมันไม่ work นะฮะแล้วก็คุณทำไมคุณถึงเหมาะจะเป็นมิสแกรนด์มันไม่ work
ค่ะ
นะมันจะต้องเป็นอะไรที่คุณจะต้องทำการบ้านมาบ้าง
อ่า
นะฮะเพราะเป็นมิสแกรนด์เนี่ย <coughs> คุณจะต้องรู้เท่าทันสังคม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำถามมันจะต้องรู้เท่าทันเรื่องของสิ่งที่เราอยู่ด้วย นะอาจจะถามก็ได้ว่า น้ำพริกปลาสลิดนางงามมีน้ำหนักกี่กรัมต่อหนึ่งกระป๋อง
อ่า อ่า
คุณอาจจะต้องรู้บ้างก็ได้นะเพราะคุณจะอยู่กับเราใช่ไหมเอาไหมคำถามนี้
อ่า ความรู้รอบตัวความรู้รอบตัว
ก็ดีนะ
<laughs> รับรองว่าเราไม่ได้คนมงคืนนี้ฮะ <laughs> เพราะต่างคนต่างกินอย่างเดียวเราไม่ได้มองจำนวนกรัมฮะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคงั้นก็รอลุ้นนะคะพี่ณวัฒน์อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
รอลุ้นครับ ก็ฝากด้วยนะครับหนึ่งทุ่มตรงแกรนด์ทีวีเริ่มต้นวันนี้โชว์เราจะไม่ยาวนะครับสัญญาว่าเราบีบมันลงมาบีบมันลงมาไม่เกินสามชั่วโมงจบแน่นอน
ค่ะ
เร็วมากๆครับไม่เกินสี่ทุ่มมงลงแล้วจบเลยครับเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนแบบ ไปสู่จุด peak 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 แล้วก็ไปด่ากันที่บ้านเลยเออ
เตรียมเลยเหรอคะเตรียมรับ
คน
ก็ นั่นก็ลองดูสิครับทำไมผมถึงขอสัมภาษณ์ก่อนนะฮะ
อ่า
รถทัวร์รถทัวร์รถทัวร์
พี่วัด
แบบพอไหมคะ
เพราะว่าเสร็จแล้วผมจะแบบดำน้ำเลยฮะดำดินหนี
อ่า
คือมองลงพี่วัดก็คือ
ก็สัมภาษณ์ก่อนดีกว่าสบายอกสบายใจเดี๋ยวจะต้องมาอธิบายทำไมคนนั้นไม่มงทำไมคนนี้ไม่มง
อ่า อ่า
แล้วมองปุ๊บพี่วัดจะหนีเลยเหรอ
หายตัวได้เลย
ก็คิดว่าคนถึงกาลและเวลาที่ต้องไปก่อนนะ <coughs> ไม่หรอกครับล้อเล่นนะฮะเพียงแต่ว่าเวลามงปั๊บมันจะยุ่งมาก
อ่า
และเกรงว่าทุกคนก็จะไปสัมภาษณ์คนมง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะตามไปสัมภาษณ์หลิน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย <coughs> นะฮะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนรวมถึงประเทศไทยด้วยครับ
production วันนี้ด้วยค่ะทุกคนแบบ
ครับ
น่าจะคาดหวังเหมือนกัน
ก็ ผมเองสัมภาษณ์ที่เอ็มโซเฟียไป
ค่ะ
ที่บอกว่าทุ่มเงินไปประมาณเจ็ดล้าน
ค่ะ
นะครับยังพูดคำเดิมว่าก็จ่ายเงินไปเยอะสำหรับแสงสีเสียง
ค่ะ
และอุปกรณ์ซึ่งเราติดตั้งไว้วันนี้ เป็นวันที่เก้าแล้วไม่ได้เอาออกเพราะฉะนั้นเขาคิดค่าเช่าเขาคิดทุกวันเขาไม่ได้คิดเฉพาะวันโชว์
ค่ะ
วันโชว์ผมเสียค่าไฟเพิ่มมีเครื่องปั่นไฟอีกสี่ตัวนะครับแต่ว่าเขาตั้งไว้เขาก็คิดอาจจะ
อ่า
corporate rate นิดนึงถูกลงหน่อยแต่วันรวมๆแล้วมันก็แพงนั่นจึงเป็นที่มาของเจ็ดล้านแต่ผมไม่การันตีว่าจะถูกใจทุกคนที่จินตนาการไหมแต่ว่าเราก็ทำดีที่สุด
ค่ะ
ที่เราคิดให้มันแตกต่างคิดให้มันออกมาในรูปแบบที่เรียกว่าเฮ้ยมันต้องไม่ซ้ำซากมันต้องไม่จำเจ
ค่ะ
รับรองได้ว่าวันนี้ ฝากบอกทุกคนเลยตั้งแต่วินาทีแรกจนจบเบรกแรกห้ามปวดฉี่
อ๋อ
นะครับห้ามขยับตัวห้ามคุยกับเพื่อนนะครับห้ามสนทนากับคนรอบข้าง
อ่า
ให้มองไปข้างหน้าอย่างเดียวจบเบรกหนึ่งแล้วค่อยคุยนะฮะขอความร่วมมือด้วยครับ
อ่า แสดงว่าห้ามพลาดเลยใช่ไหมเด็ดทุกซีน
เพราะมันมีอะไรที่เราทำไว้เยอะมากแล้วเราเสียเงินในการทำเยอะมากครับ
ค่ะ
พี่วัดปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับที่งาน
ก็สำหรับผมผมก็ทุกปีผมก็คิดว่าเราก็มาในจุดที่เราพอใจทุกครั้ง
ค่ะ
นะครับถ้ายังไม่พอใจเราก็ซ่อมแล้วซ่อมอีก
อืม
ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรามีผู้เข้าประกวดที่ค่อนข้างแข็งแรง
ค่ะ
จริงๆแล้วลาตินก็สวยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะเชียร์ในเอเชียอย่างเดียวผมว่าเผื่อใจไว้กับคนลาตินบ้างนะฮะอย่างน้อยๆเขาจะได้ไม่น้อยอกน้อยใจนะครับก็ว่ากันไปฮะเอามาแล้วเหรอฮะสวัสดีครับ
แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าแบบได้ทำให้ไทยดูแบบว่าคือทุกคนหันมาสนใจเยอะได้เยอะมากๆเลยด้วย
ก็ก็ก็ขอบคุณนะครับเพราะว่าแฟนคลับเราเยอะแล้วก็
ค่ะ
follower เราก็ขึ้นค่อนข้างเร็ว นะอย่างตอนนี้ทางช่องทาง Instagram ก็โอ้หกล้านกว่าผู้ติดตามนะฮะก็ต้องขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่ก็พยายามจะทำรักษามาตรฐานตัวเองไม่ให้ต่ำกว่านี้แต่จะให้ดีขึ้นเท่าที่เราทำได้ครับ
อ๋อ ค่ะ
โอเคนะ
ขออีกขออีกเรื่องได้ไหมคะพี่ณวัฒน์
เรื่องอะไรฮะ
เราต้องคุยเรื่องเดียคอนนิดนึงค่ะ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวไอคอนที่มันเป็นละครหลังข่าวเนี่ยฮะจะต้องเล่นกันทุกวันเลย
พอดีตอนนี้หลาย ๆ เรื่องมันอัปเดตอะไรเงี้ยมีอัปเดตดูความไหวความเคลื่อนไหวแล้วพี่ณวัฒน์
วันนี้เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตกับ The iCon แต่ผมรู้ว่าเออรู้ยอดเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะมีการเผยยอดเงินมา
ยอดเงินนี่ไม่รู้ไม่ได้เลยนะ ยอดเงินเจ็ดสิบแปดสิบล้าน
ค่ะสำหรับคุณกันนะคะ
ผมว่านี่แค่ นี่นี่แค่ส่วนหนึ่งมั้งครับ
อ่า
นี่แค่ส่วนหนึ่งมั้งครับผมว่าแต่ความความรู้สึกผมนะ
ฮะ ค่ะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของการที่เราของการที่คนคนหนึ่งเข้าไปทำงานในตำแหน่งแบบนี้
ค่ะ
แล้วเป็นตำแหน่งที่อยู่ข้างบน
ค่ะ
ผมบอกไว้ไงว่าเงินของคนข้างล่างที่เข้ามา มันจะขึ้นมาสู่คนข้างบนหมด
ค่ะ
นะฮะแล้วคุณลองจินตนาการสิว่า ถ้าอย่างของการได้ระดับเนี้ยสูงกว่ากันก็ยังมีจนถึงเจ้าของแล้วก็มาทุกเส้นเนี่ยเงินมันมหาศาลขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมคิดเองนะครับผมคาดการณ์ว่าจริงเท็จหรือไม่รู้ การที่เราโอนมาเห็นเห็นเนี่ยแล้วที่เราอาจจะไม่เห็น แล้วบางที pay on cash ก็คือจ่ายเป็นเงินสดหรือเปล่าแล้วไปอยู่กับแฟนหรือเปล่ามีบัญชีแยกไหมมีบัญชีคนขับรถไหมอันนี้เราไม่ได้ไปกล่าวหาเราไม่รู้เราก็อยากรู้นะผมบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นฟอร์ฟลอร์มากสำหรับหลักร้อยผมว่าไม่เกินจริง
แสดง
แล้วเป็นเรื่องปกติครับถ้าไม่ร้อยไม่ทำหรอกครับ
แสดงว่าพี่ณวัฒน์มองว่ารายได้กันน่าจะมากกว่าเจ็ดสิบเก้าล้าน
เจ็ดสิบสองล้าน
โอ้
ใช่ไหม
ผมว่ายังไงก็ต้องมีเป็นร้อยความคิดผมนะจริงเท็จก็ให้เจ้าตัวมาพูดได้นะครับผมว่าทุกๆคนนั่นแหละไม่เฉพาะกันหรอกครับแต่กันนะอาจจะมานานหน่อย
ค่ะ ค่ะ
อีกคนนึงก็จะมาปีกว่ามีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะน้อยลงนิดนึงนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมว่าเส้นทางของเงินเนี่ยไม่ได้มาตรงเข้ากับตัวศิลปิน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าบริษัทเข้าห้างหุ้นส่วน
ค่ะ
เข้าตัวแทน นะเพราะว่าต้องพูดตรงๆว่าระบบภาษีมันมันสอนให้คนเนี่ย นำเงินเข้าไปไว้ในหลายๆจุด
ค่ะ
ถามว่าผิดไหมผมก็พูดตรงๆนะบางทีมันก็ไม่ผิดหรอก
ค่ะ
ถ้าเขาจะจดห้างหุ้นส่วนจำกัด มันก็ลดทอนภาษีเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะฝากคนอื่นไม่เกินล้านห้ามันก็ภาษีต่ำมาก มันก็จะมีอีกนะเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้เซอร์ไพรส์กับยอด เจ็ดแปดสิบ ล้านนะ
ค่ะ
ผมผมผมว่าต่ำไป ต่ำไประดับออกตัวแรงขนาดนี้ต้องเยอะกว่านี้ครับเยอะกว่านี้จริง
ยอดยอด
แต่ว่ายอดที่โชว์ไม่เชื่อนะคะ
ๆเชื่อว่ามีแต่ว่า
อาจจะมากกว่านี้
อาจจะมากกว่านี้
ต้องมีมากกว่านี้
ปุ๊บปั๊บรับโชคคูณสองอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมันต้องขนาดนั้นผมว่ามันต้องขนาดนั้นแหละบอสทุกคนน่ะ ไม่จำเป็นจะว่ากันเนี้ยอย่างบอสสวยบอสอะไรผมว่า คนเหล่านี้ถ้าไม่มีหลายร้อยอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน นะผมคิดเองนะจริงเท็จต้องว่ากันถ้าไม่มีหลายร้อยอ่ะอาการไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก อาการและวิธีการไม่ได้เป็นแบบนี้เงินเขาเยอะจริงๆครับแต่ว่าตอนนี้ รู้ไหมว่าผมไม่ได้โพสต์มาประมาณสองสามวันแล้ว เพราะผมรู้สึกว่าแอบท้อ อันนี้เรื่องจริงใครใคร
เอาเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคะอ๋อเรื่องอะไรคะ
ตามผมอ่ะ ผมแอบท้อที่แบบเออนาฬิกาก็ปลอม
อ่า
นายตำรวจบางท่านก็พูดน่ากลัวจังเลย แล้วก็ฟอกเงินก็ไปอยู่กับ ดี เอส ไอ เออมันก็เลยแอบท้อ
พี่วัดครับมอง
แล้วเราเราเราก็ได้คุยกับ เมื่อวานได้ไปช่องวันแล้วก็ได้คุยกับทนายของพอล ก็มีความรู้สึกกับฟังทนายพอลพูดแล้วเนี่ย โอ้ แสงสว่างปลายอุโมงค์อาจจะมีก็ได้ก็จะรู้
พี่วัดมองรูปการของคดีนี้ยังไง
พี่นวัดกลัวคดีพลิกเหรอคะ
ไม่ผมอะไรนะฮะ
มองรูปการของคดีนี้ยังไงบ้าง
คดีนี้ยังไง เอาจริงๆนะครับ กลัวเวลาที่นานวัน แล้วเมื่อ มีองค์กรหนึ่งองค์กรใด ที่อิสระเลยอ่ะ แล้วบอกว่าไม่ผิดอ่ะ
ค่ะ
มันจะแย้งบนศาลทันที มันจะทำให้มันมันอื้อ มันไปไหนไม่รอดผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราเองก็เป็นคนคนเดียว ที่พยายามที่จะแบบปลุกความเป็นธรรมให้กับคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ หรือถูกโน้มน้าวจิตใจ
ค่ะ
หรือถูกวิธีการหลอกล่อ นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เงินจะต้องชนะทุกอย่าง ก็ประเทศไทยนี่แหละครับเราก็ต้องยอมรับมัน นะฮะเพราะว่าจะทำยังไงได้ล่ะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันต้องเปลี่ยนอะไรดีอะครับ คือมันจะเปลี่ยนโครงสร้าง ก็คงจะต้องเปลี่ยนทั้งหมด ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนทั้งหมดไม่ได้เราต้องอยู่กับมัน การที่เราไม่พูดก็เหมือนเราสมรู้ร่วมคิด ในความเป็นมนุษย์แต่การที่เราพูด แล้ว ผลผลลัพธ์หรือวิธีการหรือมันตำแหน่งตำแหน่ง หรือมันมีอะไรลางบอกเหตุ การพูดไปบางทีมันก็เหนื่อยเปล่า มันก็เหนื่อยเปล่า
อย่างล็อตสองต่อไปจะมาแล้วค่ะ
อะไรนะ
ล็อตสอง
ล็อตสองที่จะ
ล็อตสอง
รายชื่อ
จริงๆน่าจะมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าชะลอเพราะอะไรแต่ว่าหลายเหตุผลก็บอกว่าอยากจะสอบสิบแปดคนให้เสร็จ จะได้ส่งให้ทัน ตามจำนวนวัน
ค่ะ
นะฮะข้อกล่าวหาที่ใหม่ก็ยังไม่เพิ่ม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าติดอะไรเพราะวันนั้นเจอทางสอบสวนกลางนั่งร่วมรายการกันอยู่ข้างหน้าเลยท่านรอง เบรกก็คุยกัน ในรายการก็คุยกัน เวลาคุยแล้วผมมั่นใจว่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ที่ผ่านมามันจะมาแน่
อืม
ก็คือหลังจากสิบแปดแล้วเว้นอีกห้าวันมันจะมา แต่ว่าตอนนี้
เงียบ
มันยังเงียบอยู่ แล้วมันก็เลยแตกประเด็นไปนี้อกหน่วยงานอื่น แล้วมันก็มาฉีกประเด็นเป็นเรื่องของผัวเมียชาวบ้าน แล้วมันก็ไปประเด็นของเรื่องทนายที่เคยมาพูดกลายเป็นเรื่องถูกฟ้องอีก ผมว่ามันกำลังแบบ
เบี่ยงเบน มัน
เออมันกำลัง
มันจะเป็นละครคุณธรรมไหมครับพี่น็อตขา
กระจายไหม กระจายประเด็น
มันมันกำลังหนึ่งก็มีเรื่องของตำรวจพัญญาสองมีเรื่องของทนายเจ็ดสิบเอ็ดล้าน มันก็เลยกลายเป็นแบบยิบย่อยไปหมดเลย
อืม
แล้วก็มีเรื่องของอ่าคลิปเสียง สิบล้านยี่สิบล้าน แล้วก็มีสอเสือซึ่งยังไม่รู้จะไปทรงไหน มันเลยกลายเป็นสภาวะแวดล้อมเนี่ย มันแตกกระจาย
ประเด็นประดัง
โฟกัสตรงกลางที่เราคุยกันเนี่ย มันเริ่มที่จะ
หายไป เริ่มจาง
drop ลงไป
อืม
มันเริ่ม drop ลงไปผมก็ไม่รู้นะว่านี่คือการที่จะ drop แล้วมันจะไปไหน
อืม
มันจะไปไหนหรือเปล่าผมไม่รู้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ๆมีใคร confirm ว่าไม่ผิด
ค่ะ
มันก็เป็นน้ำหนักส่วนหนึ่งที่จะพาเรื่องนี้ ไปสู่ทิศทาง ที่เราไม่ได้คาดหวังแต่เราก็เคารพนะครับ และเราก็เคารพเพราะเราคงสู้ใครไม่ได้ ประชาชนก็คงสู้ใครไม่ได้แล้วสี่แสนห้าแสนคนก็คงต้องยอม จำนนในสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คงได้แค่อะไรรู้ไหมบทเรียน
อืม
บทเรียนนะก็อย่าไปให้ใครเขาชวนไปซื้อของบ้าๆบอๆกันอีกนะฮะอย่าให้ใครเขาชวนไป นะฮะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า เป็นเครือข่าย ไม่ได้บอกเครือข่ายทั้งหมดไม่ดีนะครับ
ค่ะ
นะฮะเครือข่ายหลายๆอย่างที่ขายสินค้าจริงๆ <coughs> เปิดรับสมาชิกตรงๆไม่ผิดครับ แต่ถ้าเกิดมีกุศโลบายไปทางอื่นเราค่อยๆตะล่อมเพื่อขอเงินอันนี้เขาเรียกว่า เข้าข่ายที่แจ้งข้อกล่าวหาคือการหลอกลวงครับ
ขอขอย้อนไปเรื่องรายได้บอสนารานิดนึงค่ะรายยอดที่มันออกมาพี่ณวัฒน์สะท้อนให้เห็นอะไรคะคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นอะไร
อ๋อไม่ใช่พรีเซนเตอร์อยู่แล้วอะ
กับเรื่องนี้
ก็ชัดเจนอยู่แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับ เงินจำนวนนี้ได้มาไม่ใช่พรีเซนเตอร์
ค่ะ
ได้มาไม่ใช่พนักงานประจำ
ค่ะ
ได้มาจากการคิดคำนวณรายได้จากคนข้างล่าง
อ่า
มันถึงเป็นตัวเลขที่ว้าวๆแหว่งๆนะฮะแล้วก็โอนมาโอนมาแบบนั้นนะครับเงินเดือนพนักงานก็ต้องจ่ายเป็นเดือน
ค่ะ
จะห้าแสนก็ไม่ว่าทุกเดือนนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์ก็จะแบบมีพรีเซนเตอร์ที่ไหนราคานี้ฮะไม่มีหรอกครับในโลกใบนี้ไม่มีดาราไทยนะ
ค่ะ
ดาราไทยไม่มีครับเจ็ดสิบกว่าล้านแปดสิบล้านไม่มีครับ
เรื่องหนึ่งคือที่บรรดาบอสไปออกรายการทีวีอะไรเงี้ยพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์มองเรื่องนี้ยังไงอะคะบางคนก็แบบว่า
เออ ผมว่าขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับถ้าเจ้าหน้าที่จะเรียกรายการไหนสอบอะผมว่ามันก็ไม่ผิดเรียกได้เลย อย่าง รายการ Today Show เนี่ยผมก็ได้คุยกับคุณต่อย นะครับโดยหลักการแล้วว่าพี่ต่อยอะผมอยู่กับแกมานานมากเป็นทำงานด้วยกันสิบกว่าปี <coughs> เรื่องความตั้งใจที่เขาอะถ้าเขารู้อะเขาไม่ทำอยู่แล้ว แต่เอาตรงๆว่ามันมาในรูปแบบนี้ แล้วมันเลยไปกันใหญ่เขาไม่ได้รู้แล้วเขาจะโกงใครเขาไม่โกงแต่ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ ซึ่งพี่เขาก็พร้อมเสมอที่ที่ใครเรียกเขาจะไปเลย เตรียมเอกสารไว้ให้ครบแล้ว
ว่าคุยคุยกับ
นะเพียงแต่ว่าเขาบอกเขาไม่รู้ว่า เขาจะต้องเริ่มต้นหรือใครจะเรียกเขาไปเริ่มตรงไหนเขาเออพี่เขาก็ยินดีให้ความร่วมมือแต่ว่าเจตนา เขาไม่รู้ว่าไปแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย เขาไม่รู้จริงๆครับ
ในส่วนที่มีการเปิดเรื่องบิลค่าจ่ายค่าใช้จ่ายที่ออกรายการอย่างของบอสสวยคือเทปละหกแสนกว่าอะไรเงี้ยพี่ณวัฒน์
อันนั้น อันนั้นเป็นเรื่องจริงครับ
อ่า
เพราะว่ายุคทีวีตกต่ำมันก็จะมีพวก tie-in ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะก็ต้องยอมรับว่าทุกสถานีมีหมด ซึ่งถ้าสมมุติว่าจะเรียกอะผมว่า ครบทุกช่องนะคนละนิดคนละหน่อย นะฮะแล้วแต่ว่าใครจะมากใครจะน้อย อันนี้มันสะท้อนถึงอะไรรู้ไหมครับว่า ใครทำรายการโทรทัศน์อยู่ จะต้องดูให้ดีมากขึ้น
อ่า
และก็ วงการธุรกิจโทรทัศน์มันเป็น sunset ละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องมีแพลตฟอร์มคู่ขนาน
อ่า
เพราะว่าทีวีเดี๋ยวมันก็จบสิ้นไปละเพราะมามันเราจะไปง้ออำนาจเงินแบบนี้เพื่อให้มันชีวิตอยู่ได้อะ มันอาจจะอันตรายอย่างที่เราเห็นในในวันหนึ่งที่มันกลายเป็นเรื่องอื่นไปครับ
อาต่อยมีความเครียดไหมคะอาต่อยมีความเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เครียดไหมเหรอครับ ก็เครียดเป็นเรื่องปกติแต่ผมก็บอกเขาว่าผมรู้จักพี่นะผมการันตีพี่ได้ว่าพี่เป็นคนไม่เคยคิดจะโกงใครแล้วพี่เป็นคนธรรมะพี่ไม่คบคน แล้วพี่ไม่ไปงานใครแล้วพี่ไม่เคยปรากฏตัวที่อื่นนอกจากในสตูนี่คือข้อดีอย่างหนึ่ง ถ้าพี่ต่อยไปงานดิไอคอนสักงานหนึ่ง หรือหรือไปธุระหรือไปหาที่ออฟฟิศ มันก็อาจจะรู้สึกว่ามีอะไรแต่โชคดีที่เขาเชิญนับครั้งไม่ถ้วนแต่พี่ต่อยไม่เคยไปเลย มันก็คือมาหาเขาที่สตูเล่าเรื่องมานำเสนอนะพี่ต่อยก็ทำหน้าที่พิธีกรไป ส่วนเงินที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเงิน marketing ต้องยอมรับว่าได้มาจริงๆตามนั้นครับ
คือกับบางกระแสที่เขาก็อาจจะแบบวิจารณ์มาทางพี่ณวัฒน์นะว่าเข้าข้างอาต่อยหรือเปล่าแบบปกป้องไหมไม่แตะเลยอะไรแบบเนี้ย
เอาไม่ไม่ไม่อันนี้ตามความจริงครับอันนี้ผมพูดตามความจริงซึ่งเจ้าหน้าที่จะเรียกอ่ะผมว่าเรียกได้เลย
ค่ะ
แกแกพร้อมทุกรายการผมว่าพร้อมหมดแหละ ทุกรายการไม่มีใครเป็นแม่ทีมนะ <laughs> ทุกรายการไม่มีใครขายของ The iCon ทุกรายการไม่เคยบอกว่าให้ไปสมัคร แต่ว่าโอเคถ้าจะรวมกลุ่มวันนี้รวมมา พี่ต่อยอาจจะเป็นเยอะหน่อย
ค่ะ
ว่าทิศทางมันจะไปแบบไหน นะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นบทเรียนของทุกๆคน
อ่า
ถ้าผมยังทำอยู่เพชรลาม่าผมก็ต้องมีพวกเขาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะมาในรูปแบบ การซื้อสื่อ
อ่าการ
แต่ว่าไม่ได้มีหนังโฆษณา
ค่ะ
จะมีการโฆษณาลักษณะของความน่าเชื่อถือ ซึ่งมันยากมากกับธุรกิจทีวีในยุคนี้ครับ
เพราะว่าพอไปออกรายการก็เหมือนกับเป็นการไปโน้มน้าวคนได้อะไรเงี้ยพี่ณวัฒน์คนก็มองว่าหลายๆคนก็เชื่อมั่นเพราะออกรายการอะไรเงี้ยค่ะ
มันมันมีส่วนไหมมันมีส่วนครับเพราะเนื่องจากว่าเนื้อ talk เนี่ยมันจะมีอยู่สามนาทีซึ่งตรงตามกฎของกสทช
ค่ะ ค่ะ
สามนาทีสุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะขายของได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นน่ะสามนาทีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่จะแบบ marketing
ค่ะ
อ่ะก็แล้วโอเคอันนี้เท่าไหร่ยังไงหรือแนะนำว่าให้ติดต่อที่ไหน อันนี้ผมว่า กสทชต้องชัดเจนด้วยว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย จะต้องใช้เวลาตรวจเทปกันยังไงกบว
อ่า
หรือจะต้องส่งเอกสารอะไรมากขึ้นกว่านี้ไหมหรือระงับไม่ให้ทำเลย ก็สามารถบอกเป็นนโยบายดีกว่าครับเพราะตอนนี้ มันเหมือน ดิ้นรนเอาตัวรอดไปวันๆสำหรับวงการทีวีนะครับ
อ่ะสุดท้ายพี่วัด
โอเค
จะประกาศสภาพปีต่อไปเลยไหมคะ
เออยังนะยังไม่ประกาศคืนนี้ครับ
อ่า
แต่ว่ามีคนสนใจไหมก็มีอยู่แต่ว่ายังเข็ดไม่หายขอคิดนานๆหน่อยนะ
มีกี่ประเทศครับที่
เอเชียไหมคะเอเชีย
ยื่นมา
แสดงความจำนง
ก็เอา พูดไปเดี๋ยวก็ไม่เอา
เอเชียไหมคะ
เดี๋ยวค่อยไว้กันแล้วครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
เอ่อ
คนนี้ก็มาเลยคนนู้นก็
ฟิลิปปินส์หรือญี่ปุ่นดีคะ
ตอนนี้มันใกล้ตัดสินจะบอกให้
เออ
มีแต่คนมาขอเป็นเจ้าภาพเต็มเลยแต่เราอย่าไปเชื่อเขา
ขอขอบิดขอบิดที่สูงที่สุดก่อนใช่ไหมครับพี่วัดขา
โซนไหนครับของ
ขอเอาจริงๆเราก็ชอบเอเชียแหละเพราะมันทำงานง่ายนะครับแต่ว่าประเทศไกลๆเขาก็อยากลองอ่ะเดี๋ยวเราได้รู้กันแต่ว่าคาดหวังว่าเราคงจะได้ไปเปิดหูเปิดตาไกลๆกันบ้างนะครับเพราะการทำงานมันก็ต้องมีสีสันมากขึ้นแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้บทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยสอนเราแล้วเราไม่จำเราก็ขอวิเคราะห์แล้วเที่ยวนี้จะมีการเพิ่มเงินมัดจำเอาไว้จนเสร็จงานแล้วคืนให้
อ่า
ในอีกส่วนหนึ่งเพื่อความรอบคอบมากขึ้นครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตหน่อยนะคะ